อย่างก็วัดป่าแพร่ง เนาะแต่ก่อนจะเป็นวัดป่าแพร่งนั้นจะก็จะคือเป็นวัด วัดป่าแดง ที่อยู่ในคัมภีร์ใบใบลานนะคัมภีร์ใบลานที่ว่าพญาพรหมเป็นเรียบเรียงไว้เนาะ แล้วก็เขียนไว้ตั้งแต่ในสมัยครูบาเจ้า ห้าลูกอดีตที่เป็นอดีตเจ้าวาดนะในสมัยวัดป่าแดง ซึ่งจะเชื่อมโยงกับวัดป่าแดงที่เชียงใหม่ แล้วก็อ่าสิบสองปันนา อานั้นสมัยครูบาทางสายพม่าที่พระอาจารย์เคยดูอ่านค้นในคัมภีร์เนาะ ประวัติวัดแล้วก็พอดีไปเจอเกี่ยวกับประวัติของพญาพรหมพอดีก็จากวัดป่าแดงเสร็จแล้วมาถึง อดีตเจ้าวาดพระครูลักกิตคุณวัดก็จะเป็นสำนักเรียนบาลีตั้งแต่นั้นมานะ หลังจากนั้นมาก็เอ่ยถึงเชื้อสายของอ่าชุมชนสิงห์ชัยมันมาจากป่าแดง เงี้ยวมอญ มารวมกันเนาะอพยพมาเพราะฉะนั้นในสถานที่ของวัดสิงห์ชัยเนี่ย โบสถ์วิหารบ่ได้อยู่ขนาดนี้นะมันจะเป็นพื้นชั้นเดียวในรูปแบบทรงของพม่าตั้งแต่ อ่าเป็นรูปทรงชั้นเดียวของพม่ายุคที่พศสองพันห้าร้อยปลายเนี่ยชำรุดทรุดโทรมแต่ซ่อมแซมมาได้แล้วก็คือหลวงพ่อพระครูพิบูลสมณธรรมเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็มีความคิดที่จะรื้อและสร้างใหม่โบสถ์นี้เสร็จก็ภายใน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องเป็นโบสถ์ใหม่รูปลักษณ์ของการหลงเหลืออยู่ก็คือธรรมาสน์อันเก่า เนาะธรรมาสน์ ธรรมาสน์ที่อยู่เป็นรูปทรงของแบบพม่าแต่ว่าหา ช่างศิลปากรหรือว่าศิลปะซ่อมแซมมาได้แต่ ประวัติจริงๆแล้วพญาพรหมบ้านเดิมอยู่ที่สิงห์ชัย เนาะแล้วก็ศึกษาตำรับตำราบวชเรียนอยู่ที่วัดสิงห์ชัย แต่ตอนช่วงสมัยนั้นจะเป็นวัดป่าแพ่ง ความประสงค์ในอดีต หลวงพ่อพระครูศรีปริยกิจนะท่านจะมีอนุสาวรีย์ให้กับพญาพรหมซึ่งเป็นกวีเอกของ ล้านนา ตั้งประดิษฐานไว้ณ ลานหน้าของวัดสิงห์ชัยจุดเด่นก็คือพญาพรหมก็จะได้บัมีสิ่งกีดขวางบัง